นะครับ ก็พระคำที่จะแบ่งปันก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับที่เขาแสดงเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ว่าเพียงข้อเดียวนะครับอิสยาห์บทที่9ข้อ6นะครับ ที่นี่บอกว่าด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เราและการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่าน และท่านจะเรียกนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระบิดานิรันดร์องค์สันติราชให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับค่ำคืนวันนี้สำหรับดินฟ้าอากาศที่ให้ความอบอุ่นกับเราแล้วก็ไม่ได้มี อุปสรรคปัญหามากมายพระองค์เจ้าแล้วก็ขอบคุณที่พี่น้องได้มีโอกาสมานมัสการพระเจ้าร่วมกันขอละครเสียงเพลงเนื้อเพลงความสนุกสนานโดยเฉพาะยิ่งพระคำของพระเจ้าที่จะหนุนใจเราให้เรามี ความอบอุ่นใจที่เราได้มีพระเยซูคริสต์บังเกิดมาในโลกนี้เพื่อที่จะนำเพื่อจะช่วยเพื่อที่จะกอบกู้ชีวิตของเราให้อยู่ในความสุขอยู่ในสันติสุขแล้วก็อยู่ในชีวิตที่มีพลังแห่งการดำเนินชีวิตเพื่อจะเป็นพระพรต่อซึ่งกันและกันและต่อผู้อื่นอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับ คริสต์มาสนะครับ ก็ยังเป็นเทศกาลที่พูดได้ว่า popular นะ ก็ไปสำรวจ ในรัฐหนึ่งนะครับไม่ออกชื่อก็ได้นะอยู่ทางมิดเวสต์ก็ค้นพบว่า ประมาณ 95% ของคนในรัฐนั้นฉลองคริสต์มาส มี 5% ที่คนไม่เชื่อแล้วก็ไม่อยากจะสนใจหรือไม่ยินดีร้ายกับคริสต์มาสนะครับอย่างไรก็ตาม เมื่อคริสต์มาสผ่านมานะครับ คนก็มาอยู่ในอเมริกาเยอะแยะไปหมดบางทีก็ คิดถึงว่าคริสต์มาสเป็น ดูเหมือนกับว่าเทศกาลที่เกี่ยวข้องกับภายนอกมากกว่าภายในจิตใจ คนมักจะถามว่า อะไรทำให้ คริสต์มาสรู้สึกว่ามันเป็น สิ่งพิเศษหรือว่าเรื่องพิเศษ What make Christmas so special? บางคนก็บอกว่าช้อปปิ้งนะ วันนี้ก็ยังมีคนไปช้อปปิ้งอยู่เลยเขาบอกว่า คนที่ธนาคารที่ผมไปทำธุระด้วยเขาบอกว่าอ๋อช็อปวันที่24เนี่ยดี คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็ของราคาถูกลงอีกนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งก็บอกว่าโอ้ I can't stay away from the mall คือ <laughs> ถ้ามา mall ได้ทุกวันก็คงจะดีนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ มีทั้งไฟมีทั้งต้นไม้ ของขวัญ ละครมีเพลง แล้วก็มี เหมือนกับครอบครัวใหญ่ที่มาเจอกันบางคนก็รู้จักกันแล้วนานๆเจอกันทีบางคนก็เป็นครั้งแรกที่พระเจ้านำเรามารู้จักกันที่จะสามารถที่จะ ได้ ช่วยเหลือกันในโอกาสต่อๆไปนะครับแล้วก็อาหารก็เป็นวันที่อาหารอร่อยมีแฮมมีเทอร์กีมีเครื่องดื่มมีขนมมีของหวานมีผลไม้ นักธุรกิจก็คิดว่าเป็นเรื่องการค้ามากกว่าที่มัน special เพราะว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้วที่จะทำเงินได้ นะครับก่อนที่สินค้า จะมา stock อยู่ปีหน้า แล้วก็ เขาบอกว่าในอเมริกาก็ คนไปซื้อต้นไม้ต้นคริสต์มาสจริงๆนะครับอันนี้ไม่ใช่ของจริงนะครับ ประมาณ35ล้านต้น ถ้าต้นละ10เหรียญก็ แต่ทำไมคิดนานจังอะ แต่เฉพาะต้นคริสต์มาสอย่างเดียวก็350ล้านแล้วนะยังไม่รวม ของขวัญกระเป๋าถือรองเท้าเสื้อผ้าของเล่นอะไรต่ออะไรนะครับเครื่องสำอาง ฉะนั้นก็เป็นเทศกาลที่คนก็มักว่าที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้แหละอาหารเครื่องดื่มสนุกสนานเพลงไปร้องเพลง แล้วก็เห็นไหมเน็กซัสก็โฆษณาว่าโอ้โหมีโบถูกรถ รวยกันนะซื้อรถให้เป็นคริสต์มาส แต่ก็จริงๆแล้วนะครับหน้าคำถามที่น่าจะถามก็คือว่าใคร ไม่ใช่อะไรที่ทำให้คริสต์มาส special หรือพิเศษ แล้วผู้นั้นก็คือพระเยซูคริสต์ พี่น้องที่มาไม่ทันก็ไม่ได้มาร้องเพลง Happy Birthday Jesus นะ แต่ว่าเดี๋ยวผู้นำนมัสการก็จะนำร้องอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับวันนี้เป็นวันที่เราระลึกถึงวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาประสูติในโลกนี้ พระคัมภีร์บอกว่ามาเพื่อเรา นะที่มาเนี่ยไม่ได้มาที่จะ มีเป้าหมายอื่นๆแต่ถามว่าเด็กเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่ออะไรครับเด็ก เกิดมา เอาเห็นไหม มาเพื่อจะช่วยครอบครัว เลี้ยงคุณพ่อคุณแม่ตอนอายุมาก เกิดมาเพื่อจะเป็นประธานาธิบดีเป็นหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์ เป็นพยาบาลเป็นหมอเป็นทนายความเป็น ส่วนใหญ่แล้วก็มีจุดประสงค์ใช่ไหมครับ แต่ว่าส่วนมากก็จะเกี่ยวข้องกับคนกลุ่มน้อยจำนวนน้อยอาจจะครอบครัวตัวเองอาจจะในรัฐของตัวเองในประเทศของตัวเองก็ไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างเพื่อ มนุษย์ ทั้งปวงได้ นี่คือการบังเกิดของพระเยซูคริสต์ซึ่งไม่เหมือนกับการบังเกิด ของเด็กคนอื่นๆที่เกิดมาในโลกนี้ ดังนั้น ผมก็เชื่อว่าเราก็เกิดมาเพื่อ จะมีโอกาสปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะเราที่รู้จักพระเจ้าแล้วเพื่อจะให้คนที่รู้จักพระเจ้าเพื่อจะทำความดีเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อให้คนรู้จักพระเจ้า แต่พระเยซูคริสต์เจ้ามาเพื่อเราทั้งหลาย มาเพื่อคนทุกคนในห้องนี้ คนทุกคนในประเทศนี้คนทุกคนในทุกประเทศ มาเพื่อเด็กที่ยังอยู่ในครรภ์มารดาที่ยังไม่คลอด แล้วก็ มาเพื่อเราทั้งหลายก็คือไม่ได้มีเป้าหมายที่จะมาทำอะไรเพื่อจะได้เกียรติยศหรือจะได้ชื่อเสียงหรือครองขึ้นบัลลังก์หรือว่ามี พระราชวังอยู่ใหญ่โตเพื่อที่จะอวดที่จะ แต่มาเพื่อประโยชน์ของเราทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ มาเพื่อจะสละชีวิต ใช่ไหมครับอย่างที่เราดูคลิปเมื่อสักครู่นี้เพื่อจะแสดงความรัก มาเพื่อ คนทุกชาติทุกภาษาไม่ใช่เฉพาะคนยิว มาเพื่อคนทั้งโลกมาเพื่อสำเร็จตามพระสัญญาที่พระเจ้าได้ให้ไว้ให้อิสยาห์เขียนไว้นะครับก็หลายร้อยปีนะ แล้วที่ผ่านมา แล้วก็ มาเพื่อเป็นคำตอบชีวิต วันนี้ถ้าเรายังไม่มีคำตอบชีวิต ก็คือยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์ คนที่ไม่มีความคำตอบในชีวิตจริงๆแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าอยู่โดยไม่ค่อยแน่ใจว่ามีความหวังหรือไม่มีหรือบางครั้งก็ไม่มี ดูเหมือนกับว่าไม่รู้จะแก้ไขปัญหาที่เวลาเนี้ยอยู่ในใจได้อย่างไร พระองค์มาเพื่อที่จะช่วยคุณแก้ปัญหานะครับเดี๋ยวเราก็ไปถึงตรงนั้น แล้วก็ เป็นเด็กเคยถูกบังคับไหม ผู้ใหญ่ก็ยังถูกบังคับเลยนะ แต่พระเยซูไม่ได้ถูกบังคับให้มา ที่มาเพื่อเราเนี่ยไม่ได้มาเพราะถูกบังคับให้มามาเพราะว่า อาสาหรือวอลันเทียที่จะมา ทั้งที่รู้ว่ามาแล้วจะเจออะไร แล้ว พระเจ้า ถ้ามาในรูปของพระเจ้าก็คงจะ ก็สื่อสารได้ระดับหนึ่งเหมือนกับเราดูเรื่องของทูตสวรรค์เมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ มนุษย์เจอทูตสวรรค์ก็จริงๆแล้วกลัวใช่ไหมตกใจกลัวใช่ไหมครับ ทั้งแสงทั้ง การแต่งตัวหรืออาจจะรูปร่างสันฐานที่เราไม่แน่ใจแต่ว่าคนเห็นแล้วตกใจ ดังนั้นพระองค์จึงมาใน สภาพของมนุษย์ เพื่อที่จะคุยได้แต่ต้องได้ แล้วก็คนก็ได้เห็น การดำเนินชีวิตของพระองค์ซึ่งเป็นพระพรทั้งการรักษาโรคทั้งการเทศนาทั้งการสอนทั้งการแสดงความรักทั้งแบบอย่างของการทนทุกข์ทรมานเสียสละ ฉะนั้น บุคคลที่ทำให้คริสต์มาส special คือพระเยซูคริสต์ ที่ทรงมา บังเกิดเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเพื่อเรา พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์มาที่จะปกครองการปกครองทั้งหมดของโลกนี้อยู่ บนบ่าใช่ไหม ก็คือว่ามาเพื่อที่จะแบก เรื่องราวต่างๆของมนุษยชาติ การปกครองหรือว่าการปกครองต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ ชีวิต ของมนุษย์ในโลกนี้ แล้วก็มาปกครอง ที่เราเรียกว่าเป็นการปกครองแบบพระมาสยา ซึ่งไม่ได้มาปกครองใช้อำนาจปลดแอกด้วยปืนด้วยมีดด้วย ขวานหรือด้วยดาบ แต่มาปกครองด้วยความรัก ด้วยความถ่อมใจ แล้วก็มาปกครองโดยให้มี สันติภาพ นั้นเวลาเขา แต่งเพลงนะครับเวลาเขาแต่งเพลงมาซายาขึ้นมาเนี่ยก็ คนที่แต่งก็รู้สึกจะเป็นเฟเดริกแฮนเดลใช่ไหมเป็นคนเยอรมันที่ย้ายมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษแล้วก็แต่งเพลง ใช้เวลาแต่งเพลงประมาณ24วันไม่ทราบกี่หน้านะ แล้วก็แต่งเพลงเสร็จแล้วก็ไม่ใส่ชื่อตัวเองนะครับก็ถวายเกียรติให้กับพระเจ้าเหมือนกับว่าพระเจ้าได้นำให้เขาได้แต่งเพลงนี้ขึ้นมา หรือมาขณะที่ร้องอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าขณะที่ร้องอยู่กษัตริย์ ได้รับการสัมผัสต้องลุกยืนขึ้น แล้วก็ทำให้คนทั้งหมดที่ฟังอยู่ต้องลุกขึ้นมาด้วย นั่นคือผู้ที่มาบังเกิด เพื่อที่จะให้ฤทธานุภาพและอำนาจและพระสง่าราศีของพระเจ้าได้ปรากฏกับคนที่ ได้รู้จักพระองค์ นี้ถามว่าพระองค์มาช่วยเรา นะครับ มาช่วยด้วยอย่างไร พระเจ้าช่วยเราอย่างไรไม่ทราบ ที่นี่เขาให้สองสามคำใช่ไหมครับ เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ เป็นพระเจ้าผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ เป็นพระบิดานิรันดร์เป็นองค์สันติราช ชื่อของพระองค์ที่นี่ก็คือ action หรือการกระทำของการช่วยเหลือใช่ไหม ถ้าบอกว่าเป็นอะไรครับเป็นที่ปรึกษาก็แสดงว่า พระองค์ช่วยเราโดยการให้คำปรึกษา ชื่อของพระเจ้าคือสิ่งที่พระเจ้ากระทำใช่ไหม พระเจ้าเป็นความรักแสดงว่าพระเจ้ารักเรา ก็คนไทยก็มีชื่อ บางคนชื่อบุญถึง บุญถึงบุญมากบุญอะไรก็แล้วแต่ แล้วชื่อคนไทยก็มีชัยเต็มไปหมดเลยนะแต่บางทีมันไม่ค่อยมีชัยอะชีวิตอะ ชื่อของพระองค์นั้นคือสิ่งที่พระองค์ทำ และยังทำอยู่จนปัจจุบันนี้ในชีวิตของเรา วันหนึ่งทหารคนหนึ่งเขาเอา ทหารคนหนึ่งอีกคนหนึ่งลากเข้ามาพบกับอเล็กซานเดอร์ the Great หรืออเล็กซานเดอร์มหาราชก็บอกว่าคนนี้ ชื่อเดียวกันเลยชื่ออเล็กซานเดอร์เหมือนกัน แต่ว่า คนนี้มันขี้ขลาดอเล็กซานเดอร์ก็เลยถามทนายคนนั้นบอกว่าตกลง ชื่ออเล็กซานเดอร์เหรอบอกใช่ ถามทำไมขี้ขลาด จะเลิกขี้ขลาดไหม วันนี้จะเปลี่ยนเป็นคนกล้าหาญได้ไหมอเล็กซานเดอร์บอกว่า ถ้ายังขี้ขลาดอยู่ให้เปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออื่น ดังนั้นชื่อของพระเจ้าคือชื่อที่มีความหมาย เป็นชื่อที่แสดงออกถึงความเป็นพระเจ้าของพระองค์ เราก็บอกว่าพระเจ้าเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ในโลกนี้ก็มีที่ปรึกษาเยอะนะ มีเยอะไหม มีเยอะที่บ้านก็มีที่โบสถ์ก็มีที่ทำงานก็มีสำนักงานทนายความก็มี แต่บางทีที่ปรึกษาคนนั้นไม่ค่อยมหัศจรรย์เท่าไหร่นะ บางทีแนะนำให้เราไปทำอะไรก็ไม่รู้ ถึงกับติดคุกติดตารางก็มี ปัจจุบันนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญก็แนะนำว่าน่าจะทำอย่างนั้นน่าจะทำอย่างนี้น่าจะให้ สูบกัญชาได้หรือว่าน่าจะให้ทุกคนมีปืนหลายกระบอกได้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะไปหมดอ่ะ ทำให้โลกที่อยู่ก็ปั่นป่วนอย่างเนี้ย แต่เราที่ค้นพบพระเจ้าที่รู้จักพระเยซูคริสต์ยังจำย้อนได้ไหมว่า วันที่เรารู้จักพระเจ้าเนี่ยจริงๆแล้วพระเจ้าบอกกับเราใช่ไหมว่า ให้เราเชื่อพระองค์ใช่ไหม เมื่อพระองค์พูดกับเราบอกว่าให้เราเนี่ยไว้วางใจให้เราเชื่อ บางคนก็ต่อสู้เป็นเวลานานเหมือนกันนะกว่าจะเชื่อได้แต่ในที่สุดเราก็เชื่อว่าพระเจ้า ให้คำปรึกษาว่าเชื่อเถอะ แล้วบางคนก็ได้เชื่อมาเป็นเวลา 20-30 ปีแล้วแล้วก็ยังได้รับคำปรึกษาดีๆอยู่ไม่ได้หนีไปไหน พรุ่งนี้ถ้าเรามีเรื่องจะต้องปรึกษา พระองค์บอกปรึกษาพระองค์เพราะพระองค์เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์เป็น wonderful counselor พระองค์บอกว่าพระองค์มีอิทธิฤทธิ์ เอ๊ะจะรู้ได้ยังไงว่าพระเจ้ามีอิทธิฤทธิ์ คุณเจ เมื่อคืนนี้ก็เป็นพยานที่โบสถ์ฮอลลีวูดนะมีคริสต์มาสที่ฮอลลีวูดเขาบอกว่าเขาเป็นมะเร็งขั้น4แล้ว พระเจ้ารักษาหายคุณเจยืนขึ้นนิดหนึ่ง ก็อาจจะมีอีกหลายๆคน ที่บางคนผมพอจะรู้ว่าพระเจ้าได้เปลี่ยนชีวิตรักษาคุณ อาจจะมีหลายคนที่เคยเป็นพยานเรื่องการอัศจรรย์บางคนคิดจะฆ่าตัวตาย ได้ยินเสียงของพระเจ้าแล้วก็ ไม่ได้ทำสิ่งนั้น แต่อาจจะพูดได้ง่ายๆว่าในโลกนี้ มันมีการอัศจรรย์เกิดขึ้นทั่วไปหมด อะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้แล้วมันเกิดขึ้นได้นั่นคือการอัศจรรย์ของพระเจ้า ใช่ไหม ถ้าคุณตกมาจากตึก8ชั้นแล้วคุณไม่ตายเนี่ยคุณคิดว่าฟลุก ดวงดีไม่ใช่ ใช่ไหมคนที่เป็นมะเร็งแล้วหายคนที่เป็นลูคีเมียแล้วหาย คนที่รถคว่ำ แบบไม่น่าจะรถแหลกหมดแล้วไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ เพราะว่าคุณมีพระเจ้าที่ทรงอิทธิฤทธิ์ ที่เข้ามาเกิดในโลกนี้ แล้วก็ได้เมตตาไว้ชีวิตของคุณ เราทุกคนก็ อยู่ในอันตรายทุกวันนะ ขึ้นรถลงเรือ ขึ้นตึกลงตึก ลงไปใต้ดินก็มี แต่ว่าพระเจ้าก็ทรงพิทักษ์รักษาเรา ดังนั้นเราเชื่อว่า action อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ พระเจ้าทรงกระทำนะครับเป็นที่ปรึกษาให้กับเราแล้วก็ให้เราได้มีชีวิตอยู่ แต่สิ่งที่พระเจ้าช่วยเรา ที่อยากจะให้เราจำได้คืนนี้ก็คือว่าเนื่องจากว่าทุกอย่างพระองค์แบกไว้บนพระองค์เอง นะ มีอะไรหนักๆให้พระเจ้าแบกไหม คุณคิดว่าในตัวคุณเนี่ยอะไรหนักที่สุด <laughs> อะไรหนักที่สุดเวลานี้ในตัวคุณอะ ฮะต้มหูนะไม่ใช่นะ เข็มขัดทอง ความบาปของคุณล่ะหนักที่สุด และพระเยซูทรงแบกไว้ แล้วก็เอาความบาปของคุณไปตรึงบนไม้กางเขน คุณจึง ได้รับความรอด ฉะนั้นผมก็เชื่อว่า ความเป็นพระเจ้าของพระเจ้าก็ คือครบบริบูรณ์นะก็ถ้าพูดถึงความเป็นพ่อเป็นพระบิดาเนี่ยก็ เป็นผู้ที่จัดเตรียมให้ใช่ไหมครับภาพของพ่อก็คือเลี้ยงดูไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอาหารเงินทองการศึกษา ทุกอย่างที่พ่อสามารถที่จะ provide ได้ พ่อที่เป็นมนุษย์อาจจะไม่สามารถทำได้ครบบริบูรณ์แต่พระบิดาในสวรรค์นั้นสามารถจะทำได้ เราก็เชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้มีเพียงพอ นะครับที่พระเจ้าทรงได้เลี้ยงดูเรา ประการสุดท้ายนะครับก็คือไม่เพียงแต่มาเพื่อเรามาช่วยเราแต่มาเพื่อให้เราได้รับชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระองค์เป็นพระบิดานิรันดร์ และเป็นองค์สันติราช เมื่อเราไม่รู้จักพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าเราเป็นศัตรูกับพระเจ้า ใช่ไหม แต่พระเยซูได้ถูกตรึงบนไม้กางเขนเพื่อทำไมครับเพื่อจะไถ่บาปเราเพื่อเราสามารถคืนดีกับพระเจ้าหรือว่าที่ภาษาอังกฤษบอกว่ามี peace with God แต่ก่อนนี้ก็เป็นศัตรูเป็น enemy กันใช่ไหมแต่เมื่อพระเจ้าได้ให้พระเยซูคริสต์ตายไถ่บาปของเราแล้วเราก็สามารถคืนดีกับพระเจ้าเมื่อเราได้มี peace with God เราจึงได้รับ peace of God หรือสันติสุขจากพระเจ้าหรือในพระเจ้า ดังนั้นคนที่มีสันติสุขในพระเจ้า ไม่ทราบคุณรู้สึกยังไงนะครับแต่ว่าเมื่อเราได้ยินเสียงเพลงเราได้ยินเนื้อเพลงเราได้ยินเห็นละครเนี่ยเรารู้สึกว่าทำไมครับจิตใจ มันไม่ใช่เหมือนกับเราไปดูหนังดูละครทั่วๆไป เพราะนี่เป็นเรื่องชีวิตของเราที่เราได้รับความรอด ที่เราได้มีพระเจ้าผู้ทรงรักเรามากจนกระทั่ง ได้มอบชีวิตของพระองค์เองเพื่อเรา แล้วก็ Prince of Peace ใช่ไหมองค์สันติราชก็คือเป็นพระองค์ที่ช่วยเป็นคนกลางที่นำเรามาคืนดีกับพระเจ้า คนที่มีบ้านมีชลันไหมครับเนี่ย คนที่มีบ้านนะมีชลันไหมมีไหม มีนะผ่อนหมดแล้วก็ยังต้องมีเลยอ่ะ แต่ถ้ายังผ่อนไม่หมดเนี่ยแบงก์ก็บังคับให้มีเพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไรไม่ทราบ เขาก็กลัวเดี๋ยวไฟไหม้บ้านแล้วเขาก็ไม่ได้เงินไง แล้วก็เกิดถ้าเกิดมีอะไรขึ้นพายุลมพัดเฮอริเคนแผ่นดินไหวเนี่ยใช่ไหม เราก็ไม่รู้จะถ้ามันเยอะแยะเราก็ไม่รู้จะซ่อมไงเราซื้อชวน ลมซื้อไหมเราชวนซื้อป่ะ <laughs> ไม่ซื้อเขาห้ามไม่ให้ครับ ก็ซื้อหมดอะซื้ออิสระอะไรอีกอะ บางคนซื้อของแพงๆมาซื้อกล้องซื้อโทรทัศน์มาก็ต้องซื้อชวนอีกเพราะว่าถ้าเกิดมันเสีย3 ปีเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องไปซื้อใหม่เขา ชีวิตของเราเต็มไปด้วยการซื้อ insurance แต่ว่า เครื่องนี้มันจบลงมัน หมดชีวิตลงไม่มี insurance หรือเปล่า พระเยซูมาเกิด มาในค่ำคืน นี้ที่มาบอกกับเราว่า คือเราทุกคนก็มีชีวิตนะครับอยู่เพียงแค่สองภาคเนาะ คือภาคนี้ที่อยู่ในโลกนี้นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ แล้วก็เมื่อจบในโลกนี้ก็มีภาคหนึ่งที่เราเรียกว่าชีวิตนิรันดร์ แล้วก็พระเยซูเนี่ยคือ assurance ใช่ไหม ที่จะ ให้เรามีความแน่ใจว่าโอ้เราจากโลกนี้ไปแล้วเราก็ไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะไปไหน พระองค์ไปเตรียมสถานที่ไว้นะผมเพิ่งไปทำพิธีศพมาเมื่อวันศุกร์ในกับอาจารย์จรนะมีพี่น้องคริสเตียนคนอายุ80กว่าเสียชีวิตแล้วเราไม่ต้องห่วงเลย เขาไปอยู่กับพระเยซูคริสต์แล้ว โดยพระลูกหลานเขานี่ก็ไม่ต้องไปห่วงเพราะวันหนึ่งถ้าเขารู้จักพระเยซูคริสต์เขาจะไม่เจอกันอีก ค่ำคืนนี้ถ้าใครยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์ นะครับ ก็อยากจะขอเชื้อเชิญนะครับ คุณรู้ไหมถึงทุกอย่างที่พระเจ้าให้เนี่ยพระเจ้าทำอย่างหนึ่งที่แปลกมากคือพระเจ้าไม่บังคับให้คุณเชื่อ เป็นของที่คุณไม่ต้องทำอะไร ใช่ไหมซื้อโทรก็ต้องเสียต้องจ่ายเงินทุกเดือนทุกปีอ่ะ แต่ว่าอินชัวรันสำหรับชีวิตนิรันดร์นั้นไม่ต้องซื้อ พระเยซูจ่ายให้แล้วขึ้นอยู่กับคุณว่า จะเข้าสลิงตัวเองเองแล้วก็พึ่งตัวเอง พระเจ้าไม่ต้องมาช่วยทำเอง ชีวิตข้างหน้าช่างมันก็อันนี้พระเจ้าก็ให้เราเลือกนะครับแต่สำหรับผมเองนะ ผมก็ไม่ได้เชื่อตั้งแต่เด็กไม่ได้รู้เรื่องพระเยซูคริสต์ มากตอนเด็กแต่ก็มารับเชื่อเมื่อปี 1976 แล้วก็พระองค์ก็เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์จริงๆนะครับจึงไม่ได้หันไปหาใครที่ไหน แล้วผมอยากจะเชื้อเชิญพี่น้องนะครับ ก้มศีรษะลงดีไหมครับพี่น้องอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่พาเพื่อนมานะครับก็ไม่ง่ายนะครับถ้าพี่น้องได้รับการแตะต้องสัมผัสก็คือยกมือแล้วเดี๋ยวผมจะอธิษฐานเผื่อนะครับในขณะที่เพลงกำลังบรรเลงมีคนบรรเลงเพลงไหมครับ มีไหมครับพี่น้องที่ยังไม่รู้จักที่มาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ อย่าคิดถึงคนอื่นนะครับนี่เป็นเรื่องระหว่างพระเยซูคริสต์กับคุณนะครับ ถ้าคุณคิดว่าพระเจ้า ได้แตะต้องคุณและก็ท้าทายคุณที่จะให้ เปิดใจได้รับพระองค์เข้ามาในชีวิตเพื่อ ได้รับความรอดชีวิตนิรันดร์ได้รับสันติสุขนะครับก็เพียงยกมือขึ้นนะครับมีไหมครับ คุณกมลรัตน์ไปไหนไม่ทราบ นะครับ เล่นบรรเลงเพลงหน่อยไหมครับ มีไหมครับพี่น้อง มาทางนี้หน่อยมีไหมครับพี่น้องที่มาที่นี่เป็นครั้งแรกยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์ ครับให้เราอธิษฐานเผื่อเพื่อนนะครับที่เรานำมานะครับก็ขอพระเจ้าที่จะ ทำงานในจิตใจนะครับ เราก็เชื่อว่าค่ำคืนวันนี้ก็คงไม่ใช่เป็นเหตุบังเอิญที่พี่น้องมีโอกาสมานมัสการมาชมละครมา นมัสการแล้วก็มาร้องเพลง มีนะครับจะมีสักผู้หนึ่งผู้ใดไหมครับที่จะเปิดใจในค่ำคืนวันนี้ ที่จะยกมือขึ้นต้อนรับพระเยซูคริสต์มีไหมครับ ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่พระเจ้าตรัสกับเราเป็นการส่วนตัวทุกคนนะฮะ รวมทั้งพี่น้องทั้งหลายที่ ได้รู้จักพระเยซูคริสต์แล้วด้วยนะครับก็ ระลึกถึงชีวิตของเราเองนะครับ ว่า ความรอดที่พระเจ้าให้นั้นนะครับ เป็นสิ่งที่มีคุณค่านะครับถึงแม้เราจะไม่ได้ทำด้วยตัวเองพระองค์ทำแทนเราก็ให้เราอธิษฐานเพื่อตัวเราเองนะครับ ที่ปีใหม่ที่จะเข้ามาถึงนี้ก็ขอให้เราตอบสนองความรักของพระเจ้านะครับด้วยการดำเนินชีวิตสัตย์ซื่อนะครับใกล้ชิดพระองค์ รับใช้พระองค์นะครับอย่าห่างเหินจากพระเจ้า มีไหมครับถ้าไม่มีก็เราจะอธิษฐานปิดด้วยกันมีไหมครับ พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ครั้งหนึ่งสำหรับการนมัสการสำหรับเสียงเพลงสำหรับรายการของเด็กๆที่น่ารัก สำหรับ ละครที่ สื่อความหมายได้อย่างชัดเจน แล้วก็ขอความรักของพระเจ้าที่ อยู่ในบรรยากาศที่พระองค์ทรงเคลื่อนไหวในค่ำคืนวันนี้ เป็นความอุ่นใจเป็นความประทับใจที่เราจะ ดำเนินชีวิตแล้วก็ยึดมั่นมีความหวังในพระเจ้าเสมอไม่ว่าสถานการณ์รอบตัวเราจะเป็นอย่างไรนั้น พระเจ้ายังรักเราเหมือนเดิมและไม่มีอะไรหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ ขอเราที่จะ พึ่งพระองค์ และไม่พึ่งตัวเองพระองค์เจ้าที่จะให้พระเจ้าทรงนำพาในทุกฝีก้าวของชีวิต และขออวยพระพร ในรายการต่อไปที่พี่น้องจะมีโอกาสขึ้นมา แสดงหรือร้องเพลงที่จะถวายเกียรติพระเจ้าให้ความเพลิดเพลินและก็ให้ความหมายอันลึกซึ้งของคริสต์มาสกับเราในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน